กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็ วันนี้นะคุณผู้ชมถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่ผมจะได้มาถ่ายคันนี้พอดีเพราะว่าผมเนี่ยมีส่งมอบรถเป็น MU-X รุ่น Active อยู่คันนึงนะครับในวันนี้ นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Active ผมเคยลงคลิปไปทีหนึ่งแล้วนะก็มีหลายๆท่านคอมเมนต์กันมาเยอะมากว่าทำไมไม่มีอันนู้นทำไมไม่มีอันนี้แต่บางท่านก็บอกโอ้ยดีเลยกับราคาแค่นี้แต่ได้รถ7ที่นั่งคือซึ่ง ความเห็นของเราเนี่ยแตกต่างกันไปวันนี้เราลองมาดูกันอีกสักทีในมุมมองหนึ่งว่าเอ๊ะ กับราคารถ 1,109,000 บาทนะฮะ 1,109,000 บาทเนี่ย แล้วเป็นรุ่นเนี้ยมันน่าเล่นหรือเปล่านะหรือมันต้องขยับไปเลยแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า ด้วยตัวราคารถในตระกูล7ที่นั่งตอนนี้ Isuzu จะเป็นรถที่ราคาต่ำกว่าเขาเลย นะครับฉะนั้นกับราคาคันนี้ 1,109,000 นะให้มองที่ราคากับรุ่นนี้มันน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ครับผม คือตัว MU-X Active ครับคุณผู้ชมคือเขาจะมีให้เราเลือกเพียงแค่1สีเท่านั้น นะครับเพียงแค่1สีเท่านั้นนะก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะฮะสีเดียวนะครับนี่ วันนี้พร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็เลยอยากจะพามาดูเพราะว่าผมอยากชี้แนะในมุมมองอีกมุมหนึ่ง นะฮะให้ทุกท่านเผื่อแบบว่าท่านใดจะออกรุ่นนี้เผื่อแบบว่าอยากทำตามในมุมมองของผม นะฮะในมุมมองของผมนะโดยราคาตัวนี้อย่างที่แจ้งไป 1,109,000 ได้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เราจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วนะครับซึ่งระบบไฟหน้าเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับตัวท็อปเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นโคมแบบเดียวกับตัวท็อปนะมีไฟ daylight ไฟเลี้ยวให้ นะครับแล้วก็นี่ฮะ กระจังหน้านะครับจะมาในสไตล์ดุดันสีดำแต่ผมจะบอกเลยนะจริงๆทุกวันนี้สีดำไม่ใช่สีที่แบบจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนชุบโครเมียมเลยนะเพราะในรถหลายๆยี่ห้อหรือกระแสที่มาตอนนี้ กระจังหน้าสีดำมาแรงนะครับคุณผู้ชมนะกระจังหน้าสีดำมาแรงไม่ได้แบบว่าสีดำแล้วไม่สวยนะผมว่านะเพราะมันเป็นดำเงาไงดูนะเป็นดำเงาวัสดุเนี่ยเป็นเทาดำเนี่ยคือมันทำมาสวยนะฮะสำหรับมุมมองผมตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเป็นชุบโครเมียมก็ได้นะฮะ ส่วนไฟตัดหมอก <coughs> รุ่นนี้ต้องบอกตรงว่ายังไม่มีมานะฮะยังไม่มีมา อาจจะต้องไปติดตั้งเพิ่มร้านข้างนอกทั่วไปนะฮะก็อยู่เต็มที่ก็ไม่เกิน 4,000 อันนี้เราเตรียม 4,000 ไว้ในกระเป๋าแล้วนะเพื่อติดตั้งไฟตัดหมอกสำหรับรุ่นนี้นะ 4,000 แล้วนะ 4,000 แรกที่เราอยากจะต้องจ่ายถ้าเป็นผมอันนี้ในมุมมองผมอยากจะจ่าย 4,000 แรกอันนี้แต่บางทีมันก็ถูกกว่าแต่ต้องดูไงของแท้ของเทียมเกรดไหนอะไรยังไงนะครับหรือไม่งั้นก็สั่งผ่านของศูนย์แล้วอาจจะไปให้ร้านประดับยนต์ติดเองหรือจะยังไงก็แล้วแต่ก็มาคุยกันทีกันแต่ว่าผมอาจประเมินราคาไว้คร่าวๆว่า 4,000 ไม่เกินนี้นะฮะ 4,000 นะครับ อาจจะเป็นหลอดธรรมดาหรือเป็นหลอด LED ก็แล้วแต่จะสั่งว่ากันไปนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้ที่ได้มาจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับล้อแม็กขอบ 17 ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับนู่นปิกอัพ LDA นี่ปิกอัพตัว Z หรือ LDA ที่เป็น cab นะจะใช้แม็กลายนี้ก็คือจะเป็นล้อแม็กลายเดียวกัน ฉะนั้นไอ้ตรงล้อแม็กเนี่ยผมว่าไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่ที่ความชอบแล้วว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นแม็กแต่งไหมเนาะเพราะว่าอะถามว่าแม็กลายนี้สวยไหมหลายๆคนบอกว่าสวยแต่ขณะที่สวยแล้วก็ยังไปเปลี่ยนเป็นแม็กแต่งเพื่อให้รถมันสวยมากยิ่งขึ้นฉะนั้นอันนี้ผมมองข้ามมันไปว่าอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ความชอบของบุคคล นะครับผมสำหรับยางก็เป็นยางดันลอปนะฮะที่ให้มานะครับ2 2 6 5 6 5ขอบ10เอ้ย255 65ขอบ17นะครับสำหรับสเปคยางบางนี้ก็โอเคใช้ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะถ้าใครไม่อยากแบบว่า ใช้เงินนะฮะไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่า คือถ้าเปลี่ยนก็ได้ความสวยในสไตล์แบบแต่งมากขึ้นนะครับก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นขอบ18ไปเลยหรือ20ก็ได้แล้วแต่นะครับ กระจกมองข้างนะครับตรงนี้วัสดุเป็นสีดำ ถ้าเป็นผมนะ ในมุมมองผมเนี่ย ผมจะซื้อตัวครอบโครเมียมมาใส่ ตัวครอบโครเมียมอย่างเก่งก็ 600-700 นะครับไม่ได้แพงมาก ไม่ได้แพงมาก 600-700 นะครับสำหรับตัวนี้นะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนได้ครอบได้ ก็ให้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมาแล้วมันก็จะได้เข้ากับไอตัวจานรองมือเปิดด้วย นะครับนะสามารถใส่เพิ่มได้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็พวกกันทรงกันสาดจานรองมือเปิดพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นความชอบส่วนบุคคล นะครับท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าท่านบอกว่าเอ๊ะผมไม่อยากใส่จานรองมือเปิด ผมใส่เป็นติดฟิล์มได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะบันไดข้างมีมาให้ ราวหลังคานี่ ราวหลังคาตัวนี้ไม่ได้มีมาแต่ถามว่า MU-X ตัวใหม่นะครับคุณผู้ชม เนี่ยผมให้มองไปคันน้ำตาไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าไกลๆราวหลังคามันนิดเดียวมันนิดเดียวมันขึ้นมานิดเดียวฉะนั้น มันไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะในส่วนตัวของผมนะแต่แล้วแต่ท่านจะมองแต่ถามว่าจะไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็ แต่ผมไม่ถ้าเป็นเรื่องราวหลังคาผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆน่ะราวหลังคามันแบบว่ามันใหญ่ใช่ไหมพอราวหลังคามันใหญ่ปุ๊บเราจะจำภาพลักษณ์ในหลังคาตัวนั้นแล้วเราก็จะมามองตัวนี้ว่าเอ้ยไม่มีแล้วมันต้องมีอะไรทำนองเนี้ย นะครับนี่ ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ย ก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟ LED นี้เหมือนตัวท็อปนะครับอันนี้เหมือนตัวท็อปจะมีแค่หลอดไฟถอยกับหลอดไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันตัวท็อปมีสปอยเลอร์มาให้ นะครับกระจกไล่ฝ้ามีมาให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้แล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็นแบบ5ลิงก์อะไรพวกนี้ แบบเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับแบบเดียวกับตัวท็อปเลยฉะนั้นข้างหลังเนี่ย ผมถ้าเป็นผมผมจะไม่ซีเรียสอะไรเพราะมันมีมาให้เหมือนกันอยู่แล้ว มาที่การเปิดประตูครับ มาที่การเปิดประตู นี่ ประตูตัวนี้นะครับมันจะยังไม่ใช่ประตูไฟฟ้า มันจะยังไม่ใช่ประตูไฟฟ้าแต่ทีนี้ถามว่า แล้วแต่บุคคลเหมือนกันนะครับว่าท่านจะไปทำไฟฟ้าเพิ่มหรือจะไม่ทำก็ได้เพราะด้วยวัสดุของประตูท้ายครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่เหล็กนะครับมันไม่ใช่เหล็กเหมือนเมื่อก่อนฉะนั้นประตูเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบา นะครับมันมีน้ำหนักเบาผมใช้นิ้วเดียวเกาะลงมาเนี่ย มันก็อาจจะมีการสู้มือเบาๆนิดนึงแต่ว่าคือผมบอกเลยว่าผู้หญิงก็ปิดได้นะครับเนี่ย เห็นไหมแล้วปิดก็ไม่ได้เสียงดังอะไรด้วยนะไม่ใช่ปิดไปครึ้มอะไรอย่างนั้นเพราะว่าประตูมันไม่ได้หนัก นะครับฉะนั้น ถ้าส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องประตูถามว่ามันก็แล้วแต่บุคคลใช้งานเพราะว่าอย่างผมเนี่ย ก็มีรถใช้รถเก๋งอยู่ไอ้ประตูท้ายนี่บอกตรงๆแทบไม่ได้เปิดเลย นะครับแทบไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขนของอะไรอยู่แล้วไงแต่ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ เนี่ยครับมันก็เบาๆก็แล้วแต่บุคคลละกันว่าจะไปใส่เพิ่มหรือไม่ใส่แต่สำหรับผมผมเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเป็นตัวท็อปเนี้ยเขามีประตูไฟฟ้ามาให้นะก็อย่างว่าแหละมันช่วยเรื่องความสะดวกสบายเนาะ นะฮะนี่ ก็จะมีไฟตัดหมอกที่ถ้าเป็นผมเองผมจะยอมควักตังค์ 4,000 นะครับไฟตัดหมอกก่อน มาดูที่ภายในครับ <coughs> ที่ภายในเนี่ยก็จะมีวัสดุบุนุ่มที่แผงประตูมาให้แต่อาจจะเป็นตัวผ้านะครับผ้ากำมะหยี่อะไรพวกนี้ นะครับเป็นผ้าเนาะ แต่ว่าในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปรับขึ้นลงไฟฟ้าล็อกประตูปรับมองข้างไฟฟ้าอันนี้จะมีมาให้นะครับมีมาให้อำนวยความสะดวกสบายเนาะ แล้วก็ด้วยตัวเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะจะเป็นเบาะผ้าทุกอันเลย เป็นเบาะผ้าทุกอันแต่ หลายๆอย่างอย่างเช่นคอนโซลนะฮะ ที่พักแขนนะครับหรือว่าตรงนี้ครับที่อยู่ตรงคอนโซลเนี่ยเขาหุ้มหนังมาให้แล้ว นะฮะเขาหุ้มหนังมาให้แล้วฉะนั้นครับผมฉะนั้นถ้าเราเนี่ย ถ้าเป็นผมละกันผมอ่ะจะยอมเสียตังค์อีกประมาณราวๆจากที่ผมจำราคามานะราวๆประมาณสัก 12,000 ไม่แน่ใจว่า 12,000 หรือ 13,000 ผมจะไปหุ้มหนังทั้งคันนะครับผมจะไปหุ้มหนังทั้งคัน นะครับแต่ถามว่าไอ้เบาะผ้าเนี่ยเขามีข้อดีของเขาไหมเขามีข้อดีตรงที่มันนิ่มนะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยมันจะทำให้ดูแลง่ายขึ้น ผมถ้าเป็นผมอ่ะผมซื้อไปผมจะไปหุ้มหนังแน่นอนนะครับก็เท่ากับว่าผมจะยอมเสียเงินอีกหมื่นอาตีสัก 12,000 ละกัน 12,000 บวกกับไฟตัดหมอกอีก 4,000 เป็น 16,000 16,000 นะครับ ไปทำ2อย่างนี้แล้วนะครับแต่ในส่วนของระบบความปลอดภัยครับคุณผู้ชม เชื่อไหมว่าเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวท็อปเลย ถ้าสมมติไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวอื่นละกันเพราะว่าตัวท็อปมันจะเยอะเกินไปเพราะว่าตัวท็อปมันจะมีระบบเบรกอัตโนมัติ <coughs> แต่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้นะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้มีระบบช่วยลงเขามาให้มีระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีมาให้ นะมีมาให้นะครับระบบความปลอดภัยพวกนี้นะครับมีถุงลมคู่หน้ามีเบรก ABS มาให้นะครับก็คือมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับเพื่อความสะดวกสบายความปลอดภัยในการขับขี่มีระบบเบรกออโต้โฮลมาให้เวลาติดไฟแดงก็มีการดึงเบรกอัตโนมัติปลดเบรกอัตโนมัติช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายเนาะ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับดู ระบบเกียร์เนี่ยเป็นระบบแบบ Lineartronic นะครับก็มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าแบบ manual ได้ นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เหมือนตัวท็อปตรงที่ว่าตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติ มี cruise control แบบ adaptive อะไรพวกนี้เนาะก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าในระบบความปลอดภัยตัวนี้ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยแม้ คือเอามาเป็นพื้นฐานให้ผมว่ามันดีเลยนะอย่างเช่นพวกระบบป้องกันการลื่นไหลอย่างเงี้ยคือ เวลาฝนตกอะไรมันก็ช่วยการยึดเกาะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อรุ่นนี้ไปผมจะไปเปลี่ยน นี่ครับหน้าจอ เนี่ยถามว่าอันเนี้ยดีไหมดีแต่ถามว่าทำไมถ้าเป็นผมผมถึงอยากเปลี่ยนรู้ไหม ผมอยากเปลี่ยนให้มันมีกล้องมองถอยหลัง นะแล้วก็ใส่เป็นจอ9นิ้วไปเลยแต่ว่าเราอาจจะซื้อจากประดับยนต์ข้างนอกก็ได้ก็อยู่ในเรทราคาอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,500 นะครับ 4,500 ถึง 5,500 แล้วแต่สเปค แล้วแต่รุ่นนะฮะ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบปลั๊กตรงรุ่นด้วยเราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟนะครับฉะนั้น จากที่ผมคร่าวๆมาเมื่อสักครู่เนาะก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่ 5,000 มีเบาะหนังอยู่ไฟตัดหมอก 4,000 เบาะหนัง 12,000 ก็จะเป็น 16,000 นะฮะก็จะเป็น 16,000 แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอ นะครับอีก 5,000 ก็จะเป็นอยู่ราวๆประมาณ 21,000 ประมาณนี้นะฮะ 21,000 แล้วนะดูซิมีอะไรอยากได้อีกไหม ดูด้านหลัง มีสำหรับ เสียบ สมมุติเราก็ซื้อหัวจิ้มแล้วก็ใส่ชาร์จ USB ได้ นะครับ แบบนี้ก็โอเค นะ ระบบแอร์นะครับด้านบนเพดานนะครับมีมาให้ทุกจุดฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรละ สามารถ control ได้จากด้านหลัง พรมรองเท้านะครับมีเรียบร้อยนะ ที่สำคัญเลยคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ต่างกับตัวท็อปก็คือการนั่ง เบาะสามารถปรับเอนได้แถว2แถว3ปรับเอนได้หมดนะครับลักษณะความกว้างภายในตัวรถเหมือนกันหมด นะครับ ก็จากที่ผมดูนะตอนนี้นะฮะ ผมคิดว่าผมจะยอมเสียตังค์อีก 21,000 เพื่อซื้อ3อย่างที่ผมบอก เพื่อซื้อ3อย่างที่ผมบอกแต่ถ้าท่านใดไม่อยากควักเงินออกมาซื้อนะครับ ตอนนี้ในการซื้อรถ1คันหนึ่งอ่ะเขามีส่วนลดให้อยู่แล้วอย่างน้อย 20,000 ต้องมีอย่างน้อย 20,000 ต้องมีแน่นอน นะครับฉะนั้น ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องส่วนลดนะฮะ เราให้ ติด ผ่านทางศูนย์ไปเลย ท่านจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเองหาร้านทำเองนะครับให้ติดผ่านทางศูนย์เลยก็ได้อย่างเช่นเบาะหนังจอ ออกมาปุ๊บมันก็ครบอยู่แล้วใช้งานยาวๆ ใช่ไหม เห็นไหมครับเราก็ไม่ต้องควักตังค์เพิ่มก็ได้แล้วก็ใช้ส่วนลดที่มีอยู่ครับใส่ไปเลย ก็ โอเคแล้วนะก็ไม่รู้นะถ้าเกิดท่านใดมองว่าเอ้ย3อย่างที่เซลล์ต้นบอกมันโอเคก็จะทำตามแบบที่ผมแนะนำก็ได้นะฮะหรือว่าท่านอยากใส่เพิ่มอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมาคุยกันอีกทีนึงเนาะก็บอกเลยว่า3อย่างเนี้ยเซลล์ต้นทำให้ได้ นะครับผมเนาะถ้าเกิดสนใจยังไงนะครับคุณผู้ชมก็ทักมาสอบถาม มาคุยกันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเซลล์ต้นให้คำแนะนำส่วนล้อมงล้อแม็กนะครับมันมีให้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละก็แล้วแต่ความชอบมาเลือกลายเลือกอะไรกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่เซลล์ต้นคิดว่าถ้าใครอยากเอาไปใช้เดิมๆให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะ3อย่างเนี้ยตอบโจทย์โอเคเลย นะครับเบาะหนังดูแลง่ายจอมาพร้อมมองกล้องถอยหลังทำให้ถอยหลังอะไรสะดวกขึ้นแล้วก็ไฟตัดหมอกอาจจะเพิ่มในเรื่องของความสวยงามเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมพูดตรงเลยไฟตัดหมอกเพราะไฟหน้าตัวนี้มันสว่างมากหรือจะไม่ใส่ไฟตัดหมอก ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องแบบไปยุ่งกับสายไฟ นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครกำลังตัดสินใจที่จะดู Active U นะครับเนื่องด้วยราคาไม่สูงมากผ่อนไม่แพงมากก็ นะครับลองดูแล้วกันเผื่ออยากเอาไปทำเพิ่มเติมแบบนี้เนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ